ครับครับสวัสดีครับนี่เจอมาครับนี่นำสถานแต่เชซ่อม แอร์บ้านนะครับแอร์หมู่บ้านเป็น PANASONIC นะครับมีปัญหา โอเคมาดูคอยร้อนเลยแล้วกันครับ PANASONIC อาการเปิดทำงาน3นาทีแล้วเบเกอร์ตัดทิปนะครับ เป็นรุ่นนี้นะ รุ่นก็ CU-C18 EKT นะครับ โอเค แกะฝาด้วยนะครับมันช็อตก็คงยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับเดี๋ยวไล่ดูก่อน โอเคครับนี่แกะมาแล้วนะครับ จะมี cap run นะครับ แล้วก็ capa พัดลมรุ่นนี้ 3.5 ไมโครนะครับ พอเห็น cap run นี่เดี๋ยวต้องดูก่อนค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเช็ค cap run ดูก่อนนะมีปัญหาไหมนะครับ แกะสีแฉก ก็ต้องวัดโอห์มคอมเพรสเซอร์ดูด้วยนะครับหรือว่าหัวละคอมมีปัญหา เป็นไปได้หมดนะครับ ในงานซ่อม ก็ตรวจเช็คให้ละเอียดครับ กี่ไมโครรุ่นนี้ รุ่นนี้45ไมโครนะครับ โวลต์ก็400โวลต์ เดี๋ยวเตรียมมิเตอร์มาวัดดูกัน โอเคก็ต้องตั้งมิเตอร์เป็นวัด capa นะครับ ถอดสาย cap run ออกรุ่นนี้สีแดงนะ แดงสี แล้วก็สีอะไรสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีฟ้าเป็น run นะครับ common สีเหลืองนะครับ ปิดเบรกเกอร์แล้วนะฮะ วัดจุดนี้นะฮะ ไม่ขึ้นเลยมั้ย มันช็อตไปเลยแล้วมั้งเนี่ย วัดโอห์มเลยกัน วัดโอห์มก็ไม่ขึ้นนะ ใส่ไมโครมันจะแห้งจัดแล้วมั้งเดี๋ยววัดโอห์มกัน run กับสตาร์ท 0 3.8 โอห์มนะครับ แล้วก็ run กับ common เหลืองกับฟ้านี่นะ โอเค 1.5 โอห์มนะครับไอ้ 1.4 โอเคเดี๋ยวดูคาปาตัวใหม่มาดูแล้วกันนะ โอเคครับนี่วัดตัวใหม่นะฮะ 45.6 ไมโครนะครับ โอเค ตัวนี้เมื่อกี้วัดไม่ขึ้นเลยนะ มันหายไปหมดเลย สงสัยมัน เหลือน้อยมากนะไมโคร ไม่กระเตื้องเลย หมดอายุเองนะครับตัวนี้
ขึ้นมาจริงเหรอ
โอ้โหปีนไม่ได้แล้ว
ปีหน้า
โอเคนี่เราใส่เข้าไปนะครับ
ปีหน้าเหรอปียังไง
run start นะครับ common โอเคต่อไปก็ เตรียมจับกระแส จับที่สายนี่ก็นะ เฉพาะคอมเพรสเซอร์หรือพัดลมรวมก็นี่ โอเครบกวนเจ้าของเปิดแอร์ครับ บางอย่างถ้าช็อตก็เช็คก่อนนะครับ โอเคทำงานนะฮะ 5 แอมป์นะครับ 6 แอมป์ โอเคหมุนนะครับพัดลมหมุนนะ เสียงน้ำยาฉีดนะครับ 5 จุด เมื่อกี้ไม่เกิน 6 แอมป์นะฮะแล้วก็ลงมาที่ 5 แอมป์ โอเค เท่าไหร่เอ่ย 7.1 เอ้ย 7.7 แอมป์ อยู่ที่ 5 แอมป์ก็โอเคนะเดี๋ยวสักพักก็น่าจะแอมป์ขึ้นนะครับ 5.35 แล้วนะครับ โอเค รอดแอมป์จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับตามความเย็น จะ 6 แอมป์ละ 49 48 52แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็พยายามล้างทุกๆ6 เดือนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ทีนี้มันหลายปีแล้วนะรุ่นนี้แต่ก็ยอมรับว่าทนครับทนพยายามล้าง ถ้าไม่ล้างจะมีปัญหาเรื่องรั่วด้วย เดี๋ยวน้ำยาจะรั่วนะครับไม่ใช่อะไร โอเคกระแสขึ้นมา 6 แอมป์แล้วครับ ไม่น่าเกิน 7 แอมป์นะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค รอด โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับช่วงนี้โควิดก็ระบาดอยู่ก็ระมัดระวังตัวนะครับ ไปบ้านลูกค้าก็ ระมัดระวังตัวก็ พยายาม ยังไงก็ ต้องสู้เลยครับช่วงนี้ระบาดหนักครับเป็นทุกบ้านเดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดยิ่งหนักเลยนะกรุงเทพก็หนักนะครับไอฉีดวัคซีนก็ไม่รอดนะ2 เข็ม3 เข็มก็ไม่รอดนะเท่าที่สัมผัสมานะครับ ฉีดวัคซีนก็ติดเชื้อแล้วลงปอดก็ต้องเข้า ICU อยู่ดีนะครับไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วถ้าเชื้อไม่ลงปอดก็อาการเบาแต่ถ้าเชื้อลงปอดก็อาการหนักนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้กระแสก็ขึ้นมาที่ 6.57 แล้วนะครับ โอเค ยังไงก็รักษาสุขภาพครับก็ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะลุยๆนะครับ ลุยๆก็เหมือนกันครับก็คือคนที่โชคดีก็คือติดแล้ว เชื้อไม่ลงปอดแต่ถ้าลงปอดก็จะเป็นอาการหนักนะครับ สวัสดีครับสู้ๆครับ